นะครับสวัสดีนะครับชาวสสสังขะทุกท่านนะครับ ใน คลิปนี้นะครับก็จะมาคุยกันเรื่องของการปรับ person นะครับ chronic นะครับ card แล้วก็ home address นะครับ5แฟ้มนี้นะครับสำคัญยังไงนะครับสำคัญเพราะว่า 1 คือมันจะเป็นเป้าหมายของการทำงานนะครับ person เนี่ยเป็นเป้าหมายของทุกอันเลยนะครับ เกือบทุกอันนะครับ chronic นะครับก็จะเป็นเป้าหมายของการทำงาน เกี่ยวกับกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะครับ ส่วน card นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับสิทธิ์ของประชากรนะครับ ในเขตพื้นที่ที่เรารับผิดชอบนะครับ Home ก็คือแฟ้มของเกี่ยวกับบ้านเลขที่การอยู่อาศัยของประชากรนะครับ เนาะเกี่ยวกับบ้านหลังคาเรือนนะครับ address นะครับนี่ก็คือแฟ้มของประชากรที่อยู่นอกเขตนะครับ คือแฟ้ม address นะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าปรับ person เนี่ยต้องปรับอะไรบ้างนะครับ หลายคนถามมาว่า ต้องปรับอะไรบ้าง ดูตรงไหนถึงจะรู้นะครับ แล้วก็ส่งออกยังไง อันนี้คำถามเยอะมากที่สุดคือการส่งออกนะครับว่าติ๊กตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ตามหนังสือนะครับที่ลงวันที่ลงส่งให้มานะครับ จากสสจนะครับ บอกว่าให้ปรับ ข้อมูลนะครับ แล้วส่งมาที่ DHDC DHDC นี่คืออะไร ก็คือ Data Center นะครับ Data Center ของ อำเภอนะครับ ก็ให้ส่งมานะครับ เดี๋ยวอำเภอจะเป็นคนตรวจเช็คแล้วก็รวบรวมส่งจังหวัดอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูว่าการปรับอะไรบ้าง person นะครับ แฟ้ม person ปรับอะไรบ้างนะครับ มาดู type นะครับ ประเภทการอยู่อาศัยนะครับ ก็จะเป็นมีที่พูดกันคือ type 1 2 3 4อย่างเงี้ยนะครับ type 1คืออะไร type 2คืออะไรนะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะรู้แล้วแหละนะครับ type 1ก็จะเป็น อยู่จริงและมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านใช่ไหม type 2มีชื่อแต่ไม่ได้อาศัยอยู่ type 3คือ ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านแต่มาอาศัยอยู่ type 4คือบุคคลนอกเขตนะครับ เนาะ เลขบัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนสำคัญยังไง ที่ เป็นการ error CID not match ก็คือเลขบัตรประชาชน มันไม่ตรงตามทะเบียนราษฎร์นะครับ ก็ บางคนเนี่ยก็คือไม่ได้ใส่เลข 13 หลักอะแต่โปรแกรมเนี่ยมันจะสร้างให้ของมันเองเวลาส่งออกนะครับ เวลา คนใหม่เข้ามาในพื้นที่เงี้ยเราเพิ่มคนเข้าไปในโปรแกรมนะครับเลข 13 หลักเราลืมใส่ แต่โปรแกรมเนี่ยมันจะใส่ให้เอง ซึ่งมันจะเป็นการสุ่มเลขขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับให้ครบ 13 หลักเฉยๆเพื่อให้ส่งออกได้ นะครับเราต้องไปแก้เลข 13 หลักให้มันตรงตามทะเบียนราษฎร์นะครับ บ้านเลขที่นะครับสัมพันธ์กับ type สัมพันธ์ยังไงนะครับ บางคนเนี่ย type 1 type 3 type 1 type 3นี้จะเป็นเป้าหมายหลักเลยนะครับในการทำงาน แล้วก็ ไทย1ไทย3ของประชากรบางคน ไม่มีบ้านเลขที่ แปลกไหมล่ะ มีประชากรแต่ไม่มีบ้านเลขที่นะครับ เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันดูนะครับ อีกสำคัญคือการจำหน่ายตายนะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ มีการอัปเดตข้อมูลการตายให้เป็นปัจจุบันนะครับ หรืออย่างน้อยก็คือให้ใกล้เคียงปัจจุบันมากที่สุดนะครับ บางคนก็ตายที่อื่นเราก็ไม่รู้เนาะนะครับ ทีนี้มาดูนะครับหน้า person นะครับ อันนี้คือหน้าตาที่เขาเรียกว่าการ person คืออะไรนะครับ ก็คือเนี่ยบัญชีหนึ่งนะครับ เข้ามา บ้านเลขที่0หมู่0ถ้าดูแบบนี้ สิ่งที่ต้องมีคืออะไร นะครับ วงกลมสีแดงนะครับสำคัญนะครับ ที่ขีดสีแดงกรอบสีแดงนะครับ คือต้องมีนะครับเนาะ เสร็จแล้วตรงไหนอีกที่ต้องมีนะครับ เรียกง่ายคือ อันไหนใส่ได้ใส่ให้หมดนะครับ มี ใส่ให้หมดเท่าที่หาได้นะครับ แต่วงกลมสีแดงนี่สำคัญคือต้องใส่นะครับ ถ้าอยู่หมู่ศูนย์ นะครับ หมู่ศูนย์นะ หมู่ศูนย์ต้องใส่ที่อยู่นอกเขตด้วยนะครับ บางคน ประชากรอยู่หมู่ศูนย์ดันไปเพิ่มเลขที่บ้านในหมู่ศูนย์อีก มันไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกนะ หมู่ศูนย์แล้วไปเพิ่มบ้านเลขที่1 2 3 4 99 5อะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องไปเพิ่มนะครับ ให้ใส่ที่อยู่นอกเขตตรงนี้ไปเลยนะครับ บางคนไปเพิ่ม ผิดนะครับ มาดู chronic chronic ทำอะไรบ้าง รหัสการวินิจฉัยโรคนะครับ ก็ให้มันถูกนะครับ ทุกวันนี้ให้ไดเอกกี่หลักแล้ว3หลักนะครับ อัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะครับ ก็ข้อมูลจากโรงพยาบาลนะครับ ที่ส่งมาให้ก็บันทึกนะครับ ลงทะเบียนไปด้วยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเป็นการครอบคลุมว่าในพื้นที่เราเนี่ยมีประชากรที่เป็น โรคเรื้อรังกี่คนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการวางแผนนะครับ การจำหน่ายตายต้องสัมพันธ์กัน หมายถึงว่าตายในบัญชีหนึ่งนะครับ แล้ว ใน คลินิกพิเศษเบาหวานความดันก็ต้องไปจำหน่ายตายด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า person ตายแล้วแต่ใน chronic ยังไม่ตายอะไรเงี้ยก็มีหลายคนนะครับ อีกอันหนึ่งคือ student นะครับ ก็ ที่มีมาใหม่คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ให้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลายแห่งยังไม่มีนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ในเรื่องของ person ก่อนนะครับ ว่า เลขบัตรประชาชนหรือบ้านเลขที่พวกนี้ ให้สัมพันธ์กับไทยนะครับ ไปดูตรงไหนนะครับ ผมจะอาศัยใช้เนี่ยครับเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งที่ผมเคยตรวจสอบกันบ่อยๆนะครับ หลายคนเคยเข้ามานะครับ ก็จะมี username password เข้ามานะครับ เข้าลงชื่อเข้าใช้มาก่อนนะครับ อันนี้คือ data center ของอำเภอเรานะครับ เสร็จทีนี้เมนูที่เราจะใช้คือคำสั่ง SQL query นะครับ ตรงนี้ คลิกเข้ามาเสร็จก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ คลิกคลังสคริปต์ เสร็จแล้วก็จะมีเมนูนะครับรายงานเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ พิมพ์คำว่าบ้านเลขที่ บ้านเลขที่แล้วกด enter นี่ครับก็จะเป็นตรวจเช็คประชากร ไม่มีบ้านเลขที่สมบูรณ์นะครับ ก็คลิกปุ่มสีเขียวครับ คือการประมวลผลนะครับ รอสักครู่ ถ้าเน็ตเร็ว ก็จะแป๊บเดียวนะครับ โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลขึ้นมาพรึบขึ้นมานะครับ ก็จะเช็คให้ว่า ชื่อบุคคลพวกนี้ ไม่มีบ้านเลขที่นะนี่นะครับ ไม่มีบ้านเลขที่นะ ไม่มีบ้านเลขที่นะครับเนี่ยนะครับ ไม่มีบ้านเลขที่ กลุ่มนี้ครับ ก็ดูเอานะครับ เสร็จแล้วก็เอาชื่อพวกนี้แหละ ไปหาแล้วก็ใส่บ้านเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธีการตรวจสอบบ้านเลขที่นะครับ เนาะ โอเคนี่คือการแก้ person นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเอาไงต่อ นะครับ ถ้าเราแก้เสร็จเรียบร้อยอัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ การส่งออกนะครับ การส่งออก การส่งออก ไปดูการส่งออกนะครับ การส่งออกนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เข้าไปส่งออก43แฟ้มปกติของเรานี่แหละนะครับ แล้วติ๊กตรงไหนบ้างนะครับ วันนี้ ดูดีๆนะครับ ที่ผมบอกว่าให้ส่งออกวันที่เป็นอนาคตออกมา คือหลีกเลี่ยงการมี service นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาบริการออกมา เพราะเราจะแยกส่งอยู่แล้วนะครับ มาดูว่าวันที่นะครับที่แรกเลยคือวันที่นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่25วันนี้วันที่25นะครับ ที่ผมอัดวิดีโออยู่ณขณะนี้คือวันที่25ผมติ๊กส่งออกเป็นวันที่26คือวันของอนาคต ผมส่งออกวันของอนาคตนะครับ เพื่ออะไร เพื่อ1จะได้ออกเป็น person ล้วนๆนะครับ ไม่มี service ไม่มีการให้บริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ 2 วงติ๊กอะไร ติ๊กทุกคนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว คลิก start export เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เนาะ ไปดูกันนะครับ เข้า Hosxp นะครับ ผมก็จะส่งออกนะ ปึ๊บ มาตรงนี้นะครับ ส่งออกข้อมูล43แฟ้ม50แฟ้ม ติ๊กทุกคน ดูวันที่นะครับ อันเนี้ยเป็นวันที่25นะครับ วันนี้วันที่25เสร็จแล้วผมก็เลือกเป็นวันที่26ครับ หลีกเลี่ยงการมี service ครับ จะเป็น27 28ก็ได้ครับ อนาคตไปเลย เสร็จแล้วคลิก start export นะครับ รอจนกว่ามันส่งเสร็จนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูก็ person ก็จะออกมานะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับของผมก็ประมาณ 15,000 กว่าคนนะครับเสร็จไปดู service นะครับ service ต้องไม่ออกนะครับ ถ้าถูกคือเนี่ย อนาคตนะครับ ส่งออกมาแบบนี้ service จะไม่ออกนะครับ ออกอะไรบ้างคือ card ออก address ออก person ออก นะครับ home ออกนะครับ เสร็จแล้วไปดู chronic ครับ chronic ออกนะครับ อะไรอีก แล้วนะครับ woman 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 ไหนเอ่ยอยู่ไหน woman ก็ออกมานะครับ พวกแฟ้มสะสมจะออกมานะครับ อย่างนี้คือโอเคนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อนะครับ ตรวจสอบครับ ใช้โปรแกรมตรวจสอบธรรมดานี่แหละนะครับ ก็คือเราจะตรวจสอบดูว่า person ที่ส่งออกมาเนี่ยติดอะไรบ้าง แล้วก็แก้ตามนั้นแหละ แก้แก้แก้ผ่านแล้วสุดท้ายส่งนะครับ เนาะ นะครับ ตอนนี้นะครับมีที่ส่งมาแล้วนะครับ ก็จะมี วันโดงนะครับพระแก้ว กระเทียม แต่กระเทียมนี่จะมี service ติดมาด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าส่งถูกหรือเปล่านะ ครับ อันนี้ตะคงส่งมาแล้วนะครับ บ้านชบส่งมานานแล้ว ทับทิมสยามส่งมาแล้วนะครับ ที่รักษาส่งมาแล้ว โคกชัยส่งมาแล้ว ส่วนที่เหลือยังไม่ส่งนะครับ ถ้าไม่ส่งมาถือว่ายอมรับเป้าหมายที่มีอยู่นะครับ ผมจะตัดข้อมูลจาก Data Center ที่มีอยู่ ส่งข้อมูลเดิมไปนะครับ นะครับ ถ้ายังไงก็รีบแก้ส่งมานะครับ คือต้องเผื่อเวลาให้ผมได้เช็คที่อำเภอด้วยนะครับ มาดูตรวจสอบนะครับ จะอยู่ที่ IC temp โอเค ตรวจสอบแบบละเอียดเลย no โอเคนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็มี error นะครับ House type นะครับ ไม่ตรงค่ามาตรฐาน House type คืออะไร House type ก็คือ คืออะไรอ่ะ ประเภทของบ้านนะครับว่า มันไม่ถูกครับ ผมใส่ไม่ถูกอยู่อันนึง เดี๋ยวไปดูกันว่าแก้ยังไง สมมติเราเป็นแบบนี้นะครับ House type 0 house 54 ตำบล หมู่5นะครับ หมู่5บ้านเลขที่54 One Stop Service ไปที่ person หมู่5บ้านเลขที่54นะครับ มาดูกันว่า ผมลืมใส่อะไรของบ้านนี้ โอเคนะครับก็นี่ครับนี่ก็จะเป็นผมยังไม่ได้ใส่ตรงนี้นะครับนี่ลักษณะของบ้านนะครับ เดี๋ยวบ้านแฝดเจ้าบ้านเป็นใครยังไม่ได้ใส่นะครับเลขทะเบียนบ้าน ก็ใส่ให้เขานะครับแล้วก็บันทึกไป นะครับก็ จะแก้เรื่องของ House Type ได้นะครับใน House Type คุณผู้พิการนะครับ นี่นะครับรหัส อันนี้น่าจะเรื่องรหัส diag นะครับ มันจะมี diag ประหลาดๆอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะแก้นะครับ อันนี้ก็คือเนี่ย address นะครับ fam address นะครับก็ใส่นะครับ พยายามว่าใส่หาได้ใส่ได้ก็ใส่นะครับใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับตัวนี้ address นะครับไม่ซีเรียสนะครับหาได้ใส่ได้ก็ใส่นะครับแต่ผู้พิการเนี่ยต้องแก้นะครับผมต้องแก้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ส่งเข้ากลุ่มนะครับ Facebook ของเราเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ ส่งปรับ person นะครับสวัสดีครับ